ผมเป็นหมอที่ปรับแต่งหน้าตามโหงวเฮ้งคือปรับแต่งหน้าเราให้คล้ายๆฮวงจุ้ยนั่นเอง ข้อดีของสันจมูกที่สูงเนี่ยก็คือ 1 เข้มแข็งแข็งแรงมันบ่งบอกถึงสุขภาพ แล้วก็ประสบความสำเร็จแต่วัยเยาว์ คุณแผนเนี่ยจริงๆแล้วการเงินวิธีคิดเขาเรียกว่าปฏิภาณไหวพริบ ดีคิดอะไรดีแต่ช้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะอยู่กับพี่แผนอีกแล้วนะฮะแล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะสุดพิเศษนะครับมาอยู่กับเรานะฮะหนึ่งท่านนะครับเป็นคุณหมอที่เก่งในด้านของการเสริมความงาม
Just give me you, just give me you, just give me you. That's all I wanna do.
สวัสดีครับ
คุณหมอฮะแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมครับ หมอรัฐรุตบารมีชัยพัฒน์นะครับ หรือเรียกสั้นๆหมอกันนะครับ ก็เป็นหมอศัลยกรรมความงามประจำที่ธีรทรคลินิกครับผม
ตอนนี้เรามาอยู่รัชดากันเลยทีเดียว
ครับผม
นะฮะที่เด็ดของรัชดามีอะไรบ้างฮะ คุณหมอ <laughs> เอาไปเยอะ
โอ้โห ปิดไปเยอะ <laughs> จริงๆแล้วก็เป็นถนนที่มีแสงทั้งคืน
นะฮะ อย่างของเราครับคลินิกของเรานะฮะจุดเด่นครับ
ครับ ที่นี่ก็จริงๆแล้วก็มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมเสริมจมูกแบบโอเพนนะครับ แล้วก็ปรับแต่งรูปหน้าให้เข้ากับโหงวเฮ้ง
โอ้ยโหงวเฮ้งนี่ผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะไม่ใช่ว่ามาถึงจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บน้องเอาขึ้นกี่เซนจบ
ครับ
ผมว่าไม่ใช่นะ
ใช่
แนะนำหน่อยฮะตรงนี้ดีกว่า
จริงๆแล้วคือคนทั่วไปอ่ะพอพูดคำจีนโหงวเฮ้งจะบางคนก็ยังอ่านงงๆ
ไหนๆก็วกมาแล้ว
แต่ว่าถ้าพูดถึงฮวงจุ้ยรู้กันหมด แต่ว่าผมเป็นหมอที่ปรับแต่งหน้าตามโหงวเฮ้งคือปรับแต่งหน้าเราให้คล้ายๆฮวงจุ้ยนั่นเองให้ธาตุมันสมดุลกัน ก็จะได้ 1 คือกลมกลืนได้ความงาม 2 ได้ทั้งเรื่องของ
งั้นมาคอมเมนต์กันดีกว่าฮะหน้าแบบนี้ครับ
ความรัก ครับ
ทำอะไรเพิ่มนี่ฮะต้องบอกก่อนฮะอันนี้ไปเสริมมาแล้วนะครับเมื่อสักประมาณน่าจะ10
อ่าฮะ ครับผม
ปีที่แล้ว
จริงๆแล้วจมูกนี้มี 1 คือสันจมูกสูงนะครับ ข้อดีของสันจมูกที่สูงเนี่ยก็คือ 1 เข้มแข็งแข็งแรงมันบ่งบอกถึงสุขภาพ แล้วก็ประสบความสำเร็จแต่วัยเยาว์นะครับ ก็คือมีงานมีการของตัวเอง มีบริษัทของตัวเองเร็วนะอันนี้ก็คือดั้งที่สูงนะครับ อันที่2ก็คือปลายจมูก เนื่องจากตัวปีกอ่ะใหญ่ ปีกเนี่ยพอมาเทียบกับตรงกลางแล้วพอปีกใหญ่ปุ๊บก็เลยทำให้คุณแผนเนี่ยจริงๆแล้วการเงินวิธีคิดเขาเรียกว่าปฏิภาณไหวพริบดีคิดอะไรดีแต่ช้า ตัวจมูกเนี่ยคือที่บอกว่าปลายแล้วก็ปีกเนาะแล้วก็เวลาที่เงยหน้าขึ้นนิดนึงเราดูโหงวเฮ้งซ่อนนี่เป็นบอกว่า
โหงวเฮ้งซ่อนคืออะไรฮะ
รูจมูกเราดูรูจมูกใช่รูจมูกเป็นรูป
รูจมูก
รีแล้วก็แต่ว่ามีเหลี่ยมนิดนึงนะถ้าถามว่าการทำงานถือว่าโอเคหาเงินได้หลายทางหาเงินคล่องแต่มีอุปสรรคบ้างแล้วปรับโหงวเฮ้งรูปหน้านี้คือปรับรูปหน้าเนาะจริงๆก็ถามว่าจริงๆรูปหน้าของหน้านี้ต้องถ้าหน้ากระดูกเนี่ยก็แปลที่บอกเนี่ยอันนี้ก็คือหน้านี้เป็นหน้ากระดูกไปแม้จะเป็นสี่เหลี่ยมที่บอกอ่ะจริงๆหน้าเนี่ยต้องเป็นหน้านักบริหารดี ทำงานแบบสมบุกสมบันดีแต่ทำด้วยตัวเองอีก จมูกกับหน้าสะท้อนไปด้วยกันเพราะหน้ากระดูกต้องปรับให้ตัวรูปหน้าเนี่ยมีเนื้อขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วก็ถ้าอยากให้ลูกน้องเยอะมากๆ อันนี้อาจจะแบบแก้มตอบไปนิดนึงอาจจะต้องเติมให้แก้มมันเต็มขึ้นอีกนิดนึง หูดีมากหูแนบอันนี้คือลักษณะของหูที่ได้เงินถ้าหน้านี้หูกลางคือเสียทรัพย์จริงๆปากนี้ปากรูปเองถอเข้าปากสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะฮะคุณหมอเอ็งอะไรนะฮะ
เองถอเข้า
เอ็งถ่อเข้า
เองเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอา
<laughs> เงินเข้ามาไม่หยุด มันบ่งบอกถึงว่าเป็นคนหนักแน่น นะครับแล้วก็พูดจาเชื่อถือได้
คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องอีกมุมหนึ่งนะฮะของสายความงามนะคือพอพูดถึงโหงวเฮ้งเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
มันเป็นอะไรที่เรามีความเชื่อตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะแล้วก็พอโตขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีการไปไหว้ที่โน่นที่นี่ที่นั่นนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
3 วัด 7 วัดเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่ว่าผมมองว่าสิ่งที่เราควรจะต้องเริ่มมันต้องเริ่มจากตัวเราก่อน
ครับ จริงๆสิ่งทุกอย่างเริ่มที่ใบหน้า
ใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเรามีใบหน้าที่ดูดีนะครับไม่ได้บอกว่าต้องหล่อต้องสวยนะแต่ต้องดูดี
แล้วส่วนอื่นเลยครับ
ส่วนอื่นๆจริงๆก็หมดแล้วนี่
ใช่ไหมฮะเอาเมื่อกี้ตาคิ้วใช่ไหมฮะ
เพราะตาเราบอกแล้วคิ้วไปแล้วคิ้วดีคิ้วด่าง
คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะถือว่ามาได้ถูกที่ถูกทางแล้วก็มาได้ถูกเวลาได้คิวคุณหมอนะฮะแบบตอนแรกก็เหมือนจะไม่ว่างนะแต่อยู่ก็ว่างทั้งนั้นมันเหมือนกับเป็นบุพเพอาละวาดนะฮะเรื่องโหงวเฮ้งนะครับฝากทิ้งท้ายหน่อยฮะคุณหมอฮะตัวของเรา
จริงๆแล้ว เวลาที่เราจะดูใบหน้าที่บอกว่าคือไม่ใช่ว่าเราทำทรงจมูก แบบตามเทรนด์แล้วมันจะเหมาะสำหรับเรามันต้องดูก่อนว่าจมูกนั้นมันเหมาะสำหรับใบหน้าเราไหมเช่นบางทีจมูกเล็กไปก็ไม่เหมาะสำหรับหน้าเราที่หน้าใหญ่ไปการทำศัลยกรรมหรือการเสริมความงามว่าจะทำ ฉีดฟิลเลอร์โบท็อกอะไรเงี้ยก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วยแล้วก็ปริมาณของเงินด้วย
มาคุณผู้ชมครับและ EP นี้นะขอบอกว่าได้คุ้มเกินคุ้มนะฮะสำคัญสุดก็คือเรื่องของโหงวเฮ้งนะครับต้องบอกว่าไปมาหมดแล้วนะฮะคุยนะฮะมาเยอะมากนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆที่ไม่มีนะฮะนั่นก็คือนี่แหละครับโหงวเฮ้งที่จะต้องแนะนำลูกค้าคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณหมอนะครับมากๆเลยนะฮะที่ให้เกียรตินะครับแล้วก็สละเวลานะครับมาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะฮะคุณผู้ชมครับรอติดตาม
ครับ
EP หน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าพี่แผนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรไปบ้างนะฮะเดี๋ยวไปติดตามชมกันวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมออีกครั้งนะครับสำหรับเวลานะครับขอบคุณคร
ครับผมสวัสดีคัรับ
บแล้วพบกัน EP หน้าครับ